ปาดมาตรงกลางครับให้มาที่พอสโกครับเปิ้ลมา จ่ายเร็วครับทีดีซีเบียร์ง้างแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหเอาละครับหนึ่งศูนย์ครับ นี่มาเปิดมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับยังได้ครับโลท่ามาดิโอส พลิกม้วนกลับมาครับไหลมาที่อาฟองโซเดวิดเปิดมาแล้วฮาแลนด์โคกเรียบร้อยครับโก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  Redfox Gaming อ่ะติดแล้ว เออพันหกแปดสิบเอ็ดว่ะยังเอาว่ะ
Wow!
เอาละครับเกมแรกครับ ที ดี ซี Beer เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ ปาดมาตรงกลางครับให้มาที่พอสโกครับเปิ้ลมา จ่ายเร็วครับ ที ดี ซี Beer ง้างแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหเอาละครับหนึ่งศูนย์ครับ อาคัตบลัดฟอร์ดครับ โอ้โหมีช่องนิดเดียวครับกดเข้าไปเลยครับดูครับล็อกเข้าขวาแล้วยิงลอดขาโอ้โห ลอดขาทางนั้นลูเบนดิอาร์ตค่อย
Oh no!
ดูอีกทีครับก้มหน้าแล้วโอ้โห นึกว่าจะบล็อกได้ครับแม่ เอาละครับทางฝั่งของคาฟูจับมาได้ คาฟูเห็นช่องครับไหลต่อมาจังหวะนี้เดวิดไปครับถึงสลังครับเปิดมาที่ฟานบาสตันโขกลูกนี้ไปตรงกรอบครับโอ้โห ไปครับเบคแฮมครับเปิดย้อยๆมาจังหวะนี้แล้วบอลชกออกมาแถวสองเป็นอาฟองโซเดวิดจิงนี่เดวิดจิงที่ติดแล้วไม่ถึงครับโอ้โห เดวิดเบคแฮมครับจะเปิดเข้าไป ไปครับเบคแฮมเปิดมาแล้วได้โขกลูกนี้เรียบร้อยครับก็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 เอาละครับไล่ขึ้นมา หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากมาโกฟานบาเตน อันเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนญี่ปุ่นครับแบบนี้ครับ บอลข้างหน้าแทงมาหาลูเบนดิอัสกดไม่ติดเอาดิอัสกดไม่ติดครับงานเข้าครับลูมินิเก้ขึ้นมาก้าวไฮลูมิเนแก้ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับแล้วเคลียร์ไปได้ครับ Redfox เดี๋ยวดึงจังหวะได้ครับไปแล้วครับพี่ดาวคามินถึงเส้นหลังพี่ดาวลากขึ้นมาครับหนึ่งสองไปทีครับพี่ดาวคามินเปิดขึ้นมาต่อและกบไม่เข้าครับโอ้โห โอ้ยังแซงไม่ได้ครับ Redfox Gaming ครับ ไหลเข้ากลางมาครับลูกนี้ให้มาที่พอสโกครับเปิดขึ้นมาครับ ยัดมาที่เมสซี่ได้เอาละครับข้างหน้าไหลต่อมาที่เอ็มปาเป้ยิงเข้าไปเลยครับเอาละครับ สองหนึ่งครับจากคีเลียนเอ็มปาเป้ โอ้โหจังหวะแทงตรงกลางแล้ว ดีอาร์ตฮะครับจังหวะนี้ จังหวะอ่านจังหวะผิดเยอะเลยครับดีอาร์ต
Oh no!
วีมาที่พี่ดาวคามินเอาแล้วครับพี่ดาวโยกพี่ดาวจ่ายมาจังหวะนี้มาที่โรท่ามาดิอุสมาดิอุสไหลขึ้นมาจังหวะนี้เปิดมาหาเออร์ลิงเบาหาแลนจิงปัดได้โอ้โห โอ้โหเหนียวเกิน อู้จอจอครับฮาแลนด์ดูครับจับบอลแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับกาซิยาสอีกแล้วครับอ่า
Oh shit! Oh shit!
ไปครับเบคแฮมเปิดมาจากวันนี้ปัดขึ้นแล้วปัดได้แล้วครับโอ้แล้วยังไงครับเกี่ยวมาครับ ที ดี ซี เบีย โอกาซิยัสอย่างเหนียวครับเกมนี้ เอาละครับได้ลุ้นอีกแล้วครับเปิดตอนไหนได้มงตอนนั้นนะครับแต่ว่ามันติดกาซิยัสแหละครับเหนียวเกินครับเกมนี้ เอาละครับเปิดไม่ดีครับเบคแฮมเปิดไม่ดีแต่ได้มงไหมจังหวะนี้เรียบร้อยครับก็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  เอาละครับสองเท่าครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับโอนโกเข้าไปครับโดนเบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งที โอ้โห มากับดวงครับ Redfox เกมนี้เอาละครับ ทุกอย่างกลับมาเท่ากันแล้วครับ นี่มาเปิดมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับยังได้ครับโรท่ามาดิโอส พลิกม้วนกลับมาครับไหลมาที่อาฟอนโซเดวิดเปิดมาแล้วฮาแลนด์โคกเรียบร้อยครับก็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  สามสองครับจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ดูครับจ่ายมาแล้วฮาแลนด์ได้โคกเต็มหัวเลยครับจังหวะนี้ครับแซงเป็นสามสองครับ Redfox Gaming เดือดแล้วครับเกมนี้ เอาละครับเอาละครับจะจบที่เท่าไหร่ครับ ที ดี ซี เบียครับเพเคียครับ บอลเปิดขึ้นมาครับ ที ดี ซี เบียวิล่า จะจ่ายมาที่เมสซี่แล้วแทงขึ้นมาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เกี่ยวแล้วกดลูกนี้เข้าไปเลยครับสามสามครับโอ้โห เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ เอาละครับทีเด็ด super sub เหมือนกันครับเจอกันหน่อยครับฮาแลนด์กับฮาแลนด์ครับ โอ้โหดูครับหลังลอยไปหน่อยครับลูกนี้แล้วฮาแลนด์จับบอลได้แล้วยิงผ่านเดยาเข้าไปเลยครับ
Oh no!
ที ดี ซี เบียแทงขึ้นมาจังหวะนี้ข้างหน้ามีรอไหมแล้วเปิดขึ้นมาหาทางด้านเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หนึ่งต่อหนึ่งเอ็มบัปเป้โดนเกี่ยวแล้วมาที่ทางฝั่งเออร์ลิงบาฮาแลนด์ไม่ถึงครับเนย์ม่าร์ต้องย้อนกลับไปที่ดาวิดเดกา เดกาจับบอลได้อบตมาแล้วจบเกมครับโอ้โห โคตรมันครับเกมนี้ โอ Redfox กับ ที ดี ซี เบียครับเสมอกัน สามสาม ครับแบบเดือดๆแล้วใครว่าเกมนี้มันขอใจรัวๆหน่อยครับ Redfox Gaming